พี่ทีครับช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่พี่ทีมีทริคไหว้พระขอพรดีๆในช่วงปีใหม่บ้างไหมพี่
ไหว้พระไม่เก่งแต่ว่าเท่าใกล้ๆบ้านเลยนะตอนนี้ปกติแล้วด้วยความที่เป็นชุมชนคนเยาวราช <laughs> ก็จะไปเล่งเน่ยยี่ปีใหม่เนี่ยเขาก็จะมาชอบมาแก้ปีชงกันซึ่งวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับเท่าที่รู้เนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยรห้ามั้งสองสี่หนึ่งสี่หรือเปล่าวัดนี้เป็นวัดของคณะจีนเลยนะครับนิกายอะไรเนี่ยแหละที่ของประจำประเทศไทยให้ความรู้นิดนึงพูดถึงความหมายของชื่อก่อนวัดเล่งเน่ยยี่จริงๆที่เราพูดเล่งเน่ยยี่นี่ก็คือเล่งหรือเล้งเนี่ยแปลว่ามังกรเน่ยนี่แปลว่าดอกบัวยี่แปลว่าวัด
อืม ครับ ครับ
อ้าววัดมังกรดอกบัว
อืม เหมือน
วัดดอกบัวมังกร
อ๋อ
<laughs> สักอย่างซึ่งอันนี้คือแปลตรงตัวแหละหรือที่คนไทยเรียกว่าวัดมังกรคาราวาสซึ่งอันนี้ก็ได้รับพระราชทานมาตั้งแต่ยุครห้า
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งอยากจะโม้นิดนึงตึกแถวข้างๆที่อยู่ตรงหน้าอันนั้นอากงสร้างนะแต่อากงนี่เออติดติดการพนันเละ
อากงพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่มีเงินจ่ายลูกน้องอันนั้นชีวิตพังไป <laughs> แล้วก็เหมือนกับเราอยู่แถวเนี้ยมันก็มีประวัติศาสตร์ถ้าคนมาแก้ปีชงส่วนใหญ่ก็ก็จะมากันช่วงปีใหม่เนี่ยแหละ
การแก้ปีชงเนี่ยพี่มันมีมานานแล้วหรือยังอะพี่
โอ้ยมีมาเอามานานมากแล้วคนจีนเนี่ยคือชงเนี่ยมันก็เหมือนกับการขัดแย้งที่เขาเรียกปีชงวิธีแก้ชงก็คืออย่าไปนั่งใกล้ถังน้ำแข็งคุณจะไม่ได้ชง
อ่ะแบบนี้ก็ได้อะพี่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นซึ่งวิธีการแก้ปีชงเนี่ยคือส่วนใหญ่ผมไปที่วัดเนาะอันนี้คือผมพูดตามสไตล์ที่แบบเราไปแล้วแม่พาเราไปคือแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแม่ชอบจัดแจงให้จริงๆผมไปที่วัดเลยแล้วก็ไปคุยกับเขาเลยเขาก็มีกระดาษมาไล่มีนู่นมีนี่มาซึ่งจริงๆการนับปีชงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องนับจากเทพเจ้าไทซ่วยเอียนะว่าเทพเจ้าไทซ่วยเอียท่านเดินไปลงกับนักษัตรใดถ้าลงกับนักษัตรนั้นเนี่ยถือว่าเป็นปีชงซึ่งพอเป็นปีชงปั๊บเท่าที่รู้ก็คือว่าปีนั้นจะมีอิทธิพลแรงอ่ะส่วนใหญ่จะไปทางแย่เนาะซึ่งมันก็ตามพละกำลังอะครับอย่างเทพเจ้าไทซ่วยเอียเนี่ยเด็กๆพูดกรอกหูกันอยู่นะเทพเจ้าโชคลาภ
อืม อืม อืม
แต่จริงๆคือเป็นเทพเจ้าแห่งดวงชะตาด้วยคนจีนถึงนิยมไหว้ตอนปีใหม่มากๆที่เขาต้องมาไหว้กันตอนตีสองห้าทุ่มสามทุ่มตีหนึ่งอะไรของเขาตอนกลางคืนอ่ะเออเป็นการขอพรรับปีใหม่ด้วยซึ่งผมเป็นลูกคนจีนตอนเด็กก็ไม่เข้าใจทำไมไหว้กันทั้งวันแล้วต้องนั่งรออะไรตีหนึ่งตีสามแล้วแต่เลิกอ่ะเจอดึกจะจัดก็เซ็งเหมือนกันอันนี้ไม่รู้เขาไปเอามาจากไหนแต่มันแล้วแต่ปีอ่ะมันจะมีคนคำนวณมาแล้วก็ร้านกระดาษใบเจ้าเวลาเราไปเขาจะมีให้เลยอ่ะปีนี้กี่โมงอะไรเงี้ย
อืม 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 โห
อืมแล้วเราก็มาตั้งโต๊ะรอไหว้กันจริงๆอ่ะวัดมังกรของเราเนี่ยมีจุดที่น่าสนใจในการไหว้เยอะนะอันนี้ต้องบอกกันว่าเพราะว่าวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยเป็นวัดศิลปะทางใต้เป็นวัดหลวงสไตล์ของจีน
ครับ ครับ
ทำลองสังเกตดูเข้าไปในวัดอันนี้คือศึกษาเพิ่มเติมมานะเขาบอกว่าในวัดหลวงของจีนเนี่ยจะมีเทพเจ้าสี่ทิศมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตาม step นั้นเลยเข้าห้องโถงไปต้องเจออะไรนู่นนะถ้าอยากรู้ว่าวัดหลวงของจีนเป็นยังไงก็ไปวัดเล่งเน่ยยี่นี่คือสร้างตามแบบตำราของเขาซึ่งเป็นจีนทางใต้นะพวกแต้จิ๋วซึ่งแน่นอนว่าคนไทยอ่ะจีนแต้จิ๋วเยอะสุดอยู่แล้วเออบ้านผมก็แต้จิ๋วจริงๆแล้วพอไปไหว้วัดเล่งเน่ยยี่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแถมก็คือ
อืม อืม
นอกจากเราก็ไปไหว้ไหว้ตามเขาเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแถมให้ก็คือว่าเวลาผมไปอ่ะแม่ผมจะบอกว่าถ้าอยากจะขอการเรียนอ่ะวัดเล่งเน่ยยี่ขอกันที่ไหนรู้ป่ะมันจะมีแผ่นป้ายไม้เขียนภาษาจีนอยู่ลองเดินเข้าไปดูนะจะเจอที่ตั้งอยู่ด้านนอก
ครับ อืม
เป็นแผ่นไม้สี่เหลี่ยมตั้งอยู่ด้านนอกสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลอันนี้เอาไว้ขอการเรียนบอกว่ามันเกี่ยวกับเทพเจ้าแบบคงเป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือเท่าที่ฟังแม่มาแม่บอกว่าต้องมาขอการเรียนที่นี่ถ้าเกิดไปวัดมังกรเขาจะไปไหว้กันตรงนี้ อันนี้เกี่ยวกับการเรียนซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็คงรู้แหละมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมมาอะไรขอนู่นขอนี่กันอันนี้คือบอกว่าเป็นทริคถ้าคุณมาแถวนี้เอาจริงๆแถวนี้มีที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้เยอะอาจจะเป็นเพราะเป็นคนพื้นเพแถวนี้มั้งถึงได้รู้อะไรเงี้ยถ้ามาปีใหม่อยากให้ลองมาดูที่เขาเรียกว่าหลีตีเมียว
ศาลเจ้าหลีตี้เหมียว
ศาล ศาลชูต้องศาลเจ้าหลีตีเมียวครับก็คือเป็นศาลเจ้าที่มีองค์เทพเช่นเง็กเซียนฮ่องเต้อันนี้หาไหว้ยากแล้วอยู่ใกล้ๆกันถ้าใครมาก็ลองมาแวะดูส่วนเล่งเน่ยยี่เนี่ยอันนี้คือไม่ต้องซีเรียสแล้วเพราะคิดว่าคนไทยคงรู้กันเยอะแล้วล่ะสุดท้ายก็อย่างที่ฝากไว้ครับแต่ปีชงไม่ปีชงก็หมั่นทำความดีหมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ผมว่าสุดท้ายเนี่ยคนเราอ่ะมันหนีปีชงไม่ได้หรอกแค่รู้ไว้ว่าเออปีนี้เราชงนะก็ระวังตัวเป็นพิเศษทำความดีเยอะหน่อยนะครับจากที่ผมเรียนโหราศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดและฝากทุกคนเสมอเสมอเลยก็คือว่าชีวิตไม่มีขึ้นตลอดชีวิตไม่มีลงตลอด
ไหนๆก็เป็น อี พี ส่งท้ายปีเก่าอยากให้พี่ทีอวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
โอ้โหนี่อายุผมถึงขั้นที่ผมต้องอวยพรแล้วเหรอ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เมตตานะครับมาดูรายการเรานะครับเรียกว่าผมจะรู้จริงไม่รู้จริงอะส่วนใหญ่ผมจะเล่าตามประสบการณ์ตามความสนุกของตัวเองนะครับมุมมองของตัวเองแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนน่ะติดตามแล้วก็ได้เข้ามาดูซึ่งขอให้ปีนี้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆขอให้สิ่งไม่ดีออกไปนะครับคิดอะไรสมปรารถนาแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับสวัสดีครับ